สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการนับเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะเรียนรู้ในเรื่องหลักการนับเบื้องต้น เราก็จะมารู้จักกฎเกณฑ์นะครับของ หลักการนับกันก่อนนะครับ จะมีอยู่สองกฎเกณฑ์นะครับ กฎเกณฑ์แรกคือหลักการคูณ ส่วนกฎเกณฑ์ที่สองคือหลักการบวกนั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันว่าหลักการคูณใช้ยังไง หลักการบวกใช้ยังไงนะครับ พร้อมทั้งดูตัวอย่าง เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่หลักใช้ยังไงนะครับอ่ะอันดับแรกมาดูหลักการคูณก่อนเลยว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ หลักการคูณเนี่ยเมื่อเรา เอ่อมันเป็นง่ายๆนะครับพูดสรุปง่ายๆก็คือ กิจการงานที่เราทำครับ ต่อเนื่องกัน มันต้องต่อเนื่องกัน เราจะใช้การคูณนั่นเอง นะมัน ต่อเนื่องกันนะครับ เราใช้หลักการคูณนะครับ ก็คือวิธีที่หนึ่ง n มี n วิธีขั้นตอนที่หนึ่งมี n วิธี ขั้นตอนที่สองมี n วิธี ขั้นตอนที่สามก็มี n วิธีนะครับ แล้วก็ทั้งสามขั้นตอนเนี้ย มันต่อเนื่องกันนะครับ เราก็จะนำ วิธีต่างๆที่ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนำมาคูณกันนั่นเอง นะครับ อ่าลองดูตัวอย่างหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าบอกว่าแม่มีน้ำผลไม้ห้าขวดนะครับ มีน้ำ องุ่น น้ำส้ม น้ำลิ้นจี่ น้ำทับทิม น้ำผลไม้รวมนะครับ มีทั้งหมดห้าขวดเนาะ แล้วก็มีขนมปังอีก สามชิ้น รสชาติของขนมปังก็มีอยู่สามรสชาตินะครับ มีขนมปังไส้เผือก ขนมปังไส้ไก่ และขนมปังไส้ ถั่วแดงนะครับ อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็ แม่เนี่ยต้องการจัดน้ำผลไม้หนึ่งขวด และ ขนมปังหนึ่งชิ้น อ่า ดูตรงนี้นะครับ น้ำผลไม้หนึ่งขวด และขนมปังหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ตรงที่ครูไฮไลท์นะครับ แสดงว่า ใน สมมติใส่จัดใส่กล่องอะครับ สมมติถ้าเกิดแม่จะจัดใส่กล่อง ในหนึ่งกล่องจะมีต้องจะต้องมีทั้ง น้ำผลไม้และขนมปังในหนึ่งกล่องนะครับ เพื่อที่จะให้ลูก ไปรับประทานที่โรงเรียน ให้หาว่าแม่จะมีวิธีการจัดน้ำผลไม้และขนมปังได้กี่วิธีนะครับ อ่า อันดับแรกดูเลยน้ำผลไม้ก็จะมีอยู่ห้ารสชาติ แล้วก็ ขนมปังมีอยู่สามรสชาตินั่นเองนะครับ อ่า มาดูวิธีแรก อ่า มาดูวิธีการจัด อันแรกเราก็ต้องจัด อ่า น้ำผลไม้ก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง เราจะจัดการน้ำผลไม้นะครับจำนวนวิธีในการจัดน้ำผลไม้ก่อนนะครับ ผลไม้มีกี่รสชาติครับมีทั้งหมดห้ารสชาตินั่นเองก็คือ มีรสชาติน้ำองุ่นน้ำส้ม น้ำลิ้นจี่น้ำทับทิมและผลไม้รวมเนี่ย ทั้งหมดห้ารสชาติ จะมีวิธีการจัดทั้งหมด ห้าวิธีเพราะว่าก็เลือกหนึ่ง เลือกหนึ่งรสชาติใส่กล่องได้เลยครับ มันก็เลย มีอยู่ห้ารสชาติเราจะเลือกรสชาติไหนก็คือเลือกได้ห้าวิธีนั่นเองนะครับอ่ะ เก็บไว้ก่อนนะครับห้าวิธีอันนี้คือจากน้ำผลไม้ต่อไปขั้นตอนที่สองก็ต้อง ขนมปังนั่นเองขนมปังมี สามรสชาติมี ขนมปัง ไส้เผือกไส้ไก่และไส้ถั่วแดง ก็มีอยู่ขนมปังมีสามรสชาตินะครับก็จัดใส่กล่องได้สามวิธีเช่นเดียวกัน เห็นไหม อ่ะจะเห็นได้ว่า แม่ในหนึ่งกล่องที่แม่ต้องจัดให้ลูกไปกินโรงเรียนนะครับ จะต้องมีทั้งน้ำผลไม้และ ขนมปัง เราจึงต้องนำวิธีของ การจัดน้ำผลไม้กับการจับขนมปังเนี่ยมาคูณกัน มันก็จะได้เป็น ห้าคูณสาม เท่ากับ สิบห้าวิธีนั่นเอง เห็นปะอันนี้คือวิธีการจัดน้ำผลไม้และขนมปังเพื่อที่จะให้ลูกไปกินโรงเรียนได้ทั้งหมดสิบห้าวิธีนะครับเพราะว่าเราจะจัด สมมตินะครับก็คือจัดน้ำ สมมติอ่ะเราก็จะจัดน้ำ องุ่น คู่กับขนมปังไส้เผือกก็ได้คู่กับขนมปังไส้ไก่ก็ได้คู่กับขนมปังไส้ถั่วแดงก็ได้แล้วแต่เราจะจัดนะครับมีวิธีการจด ทั้งหมด สิบห้าวิธีนั่นเองเพราะว่า เหตุการณ์มันต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่า ในทำจัดหนึ่งอย่างจัดน้ำผลไม้หนึ่งอย่างมันยังไม่จบ มันต้องจัดขนมปังอีกหนึ่งอย่างด้วยถึงเหตุการณ์นั้นจะจบนะครับเราจึงใช้หลักการคูณกันเห็นไหมครับเพราะว่าเหตุการณ์ ที่ต้องทำมันต่อเนื่องกันนะครับนี่คือหลักการคูณนะครับต่อไปมาดูหลักการบวกบ้างหลักการบวกบวกคืออะไรล่ะก็เอาง่ายๆเมื่อกี้ก็คือต่อเนื่องกันใช่ไหมครับก็คือหลักการบวกเหตุการณ์จะไม่ต่อเนื่องกันนะครับก็คือ ทำงานหนึ่งแบบก็คือจะมีวิธีหนึ่งวิธีแบบที่สองก็จะมีของตัวเองนะครับแบบที่สามก็จะมี วิธีของตัวเองนะครับแล้วก็นำ แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามเนี่ยมาบวก รวมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าแบบไหนล่ะเป็นการบวกบ้างนะครับอ่ะ เหมือนเดิมเลย แม่ก็คือมีน้ำผลไม้กับขนมปังนะครับ มีห้ารสชาติ มีน้ำองุ่นน้ำส้ม น้ำลิ้นจี่ น้ำทับทิม และผลน้ำผลไม้รวม ต่อไปขนมปังมีสามชิ้นนะครับ ก็คือสามรสชาติก็คือมีขนมปังไส้เผือกไส้ไก่ แล้วก็ขนมปังไส้ถั่วแดงอ่ะแต่โจทย์เปลี่ยนและ อันนี้แม่ต้องการที่จะ แม่ต้องการที่ จะจัดน้ำผลไม้หนึ่งขวด หรือขนมปังหนึ่งชิ้น ถามว่าหรือ ให้ลูกอ่าให้ลูกไปโรงเรียนนะหรือเนี่ย ลูกจะต้อง จำเป็นไหมครับลูกที่ลูกจะต้องเอา เอาทั้งน้ำผลไม้และขนมปังไปโรงเรียน ก็ไม่จำเป็นนะครับ หรือจะเอาแค่ลูกจะเอาแค่น้ำผลไม้ไปโรงเรียนหนึ่ง หนึ่งอย่างก็ได้ ขนมปังไปโรงเรียนหนึ่งอย่างก็ได้นะครับ ก็จะมี วิธีการ หาวิธี การจัดได้ดังนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมแม่มีรสชาติแบบที่หนึ่งถ้าเราจะจัดน้ำ ผลไม้หนึ่งขวดนะครับ ก็คือจัดน้ำผลไม้ได้ห้าวิธีนั่นเอง เพราะว่าน้ำผลไม้มีทั้งหมดห้ารสชาติ ก็จัดได้ทั้งหมดห้าวิธีนะครับ ต่อไปแบบที่สองจัดขนมปัง หนึ่งชิ้นให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ ก็ขนมปังมีอยู่สามรสชาตินะครับ มีไส้เผือกไส้ไก่แล้วก็ ไส้ถั่วแดงก็ได้สามวิธีเช่นเดียวกัน ถามว่า ทั้งสองถามว่าแม่เนี่ยจะจัด น้ำผลไม้หรือขนมปังให้ลูกไปโรงเรียนเนี่ยสองอย่างเนี้ยมันไม่ต่อเนื่องกันเห็นไหมครับ แม่จะจัดขนมปังหรือน้ำผลไม้ให้ลูกไปโรงเรียน มันไม่ต่อเนื่องกันมันเลยใช้หลักการบวกนั่นเองนะครับ ใช้หลักการบวกมันไม่ต่อเนื่องกันเราเลยใช้หลักการบวกนะครับ ก็คือ วิธีการจัด น้ำผลไม้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าวิธี กับวิธีการจัดขนมปัง ก็จะมีทั้งหมดสามวิธีนะครับนำนำมาใช้หลักการบวกก็ใช้ทั้งหมด แปดวิธีนั่นเอง ก็คือ ลูก จะ นำน้ำผลไม้ไป หนึ่งขวดก็ได้ หรือนำขนมปังไปหนึ่งชิ้นก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือหลักการบวก และหลักการคูณนะครับ แยกให้ออกนะลูกว่าอันไหนใช้หลักการบวก อันไหนใช้หลักการคูณนะครับ สรุปนะลูก หลักการคูณก็คือ นำวิธีของการทำงานต่างๆมาคูณกัน เมื่อ ทำไมถึงใช้หลักการคูณก็คือการทำงานเนี่ยมันต่อเนื่องกัน ส่วนหลักการบวกการทำงานจะไม่ต่อเนื่องกันนั่นเอง เราจึงนำวิธีต่างๆนำวิธีของการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยมาบวกกันนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูนะครับ